อ่อมเนื้อพี่น้อง อ่อมเนื้อหอมหอม อืม นี่ มีทั้งเอ็นพร้อม อืม แล้วไปกินข้าวด้วยกันเด้อ กับข้าวแลง ตรงน้ำฝนครับผม ตกมืดมือครับมื้อนี้ จนมาไปฮับเนเน่มา ตอนนี้กะ สี่โมงยี่สิบนาทีครับผม เฮ็ดกับข้าวแลง กินแลงครับผม บ่ได้ไปไส มื้อนี้ของก็บ่ได้ขาย ของก็บ่ได้ตากครับผม เพราะว่าฝนตกหมดมื้อเนาะพี่น้อง บรรยากาศบ้านทุ่ง เย็นสบาย ฝนตกก็เย็นสบายครับผม แต่ว่าไปไสมาไสบ่ได้ครับผม ไปได้อยู่แต่ว่ามันไปลำบาก อืม ถนนหนทางมันก็จื้นเนาะพี่น้อง ถนนทางไปนาบ้านเรามันก็เละตุ้มเป๊ะ อืม จั่งไปรับลูกไปส่งลูกนำโรงเรียนก็เอารถใหญ่ไปส่งครับผม นะ ตาหน่อยล้าง ล้างขี้ตมออกซื่อๆเด้นี่ อันนี้ตาหน่อยล้างขี้ตมออกเลยนี่ ล้างเพิ่งแล้ว อืม ก็บ่ได้ล้างถึงกะสะอาดดอก ล้างแค่ว่าขี้ตมออกซื่อๆ มันบ่สบายตาแหม อืม ถ้าล้างดีๆมันต้องหมด เบิดฝนก่อน ล้างแค่ขี้ตมออกจากล้อจากบังโคลนมันออกซื่อๆ ขับไปก็เลอะอีกอะพี่น้อง อาจสิจื้นสิแฉะแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตาหน่อยสิเฮ็ดอ่อม อ่อมเศษเนื้อ เนื้อเหลือนั่นล่ะ เนื้อเศษมันเหลือ อืม เนื้อแคมปากมัน เนื้อแคมปาก แคมปากงัวครับผม มื้อนั้นมันบ่ บ่ เอิ่น บ่เปื่อย อันนี้ก็ตำพริกตะไคร้กระเทียม อืม ใส่ เอ่อ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวครับผมสิอ่อม อืม ตำ ตำแล้วตาหน่อยก็มาตุ๋นไว้ครับผม ตุ๋นเพื่อให้เนื้อมันเปื่อยเนาะ พวกแคมปากพวกนี้มันเปื่อยยาก ตุ๋นไว้ก่อนพี่น้อง อืม ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ซิมเบิ่งแล้วรสชาติโอเคครับผม แต่ว่าสิตุ๋นให้ อ่า มันเปื่อยก่อน เนื้อเปื่อยก่อน ส่วนผักก็ ผักอ่อมก็มีบักบวบ ผักชีลาว เอ่อ ใบชะพลูเนาะ แล้วก็ผักคาดครับผม นี่ผักคาด อืม ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ต้นหอมผักชี ต้นหอมก็บ่มี บ่ต้องใส่มัน เพราะว่ามันเดินทางไปยาก ก็เฮ็ดกินง่ายๆนี่ล่ะ เนื้อก็เหลืออยู่ในตู้เนาะ เราก็เอามาอ่อมกินแลง ก็พอให้ พอกินแลงแหมพี่น้อง อืม มันไปยากมายาก เดินทางลำบากเปียกแฉะ ขี่มอไซค์ไปเมื่อกี้ ขี่ไปลงคลิปให้พี่น้องก็เหยียบรถล้มครับผม มันมื่นถนนมันมื่น มีขี้ตม มีน้ำ มีหยังเราบ่อันนั้นตกหลุมกระเด็นกระดอนครับผม นะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งตาหน่อยอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวกินแลงก่อน ครับ บรรยากาศบ้านๆ ฝนตกดีคัก ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่นี่กับแม่เข้าบ้านแล้วครับผม เข้าไปอยู่ในบ้าน เพราะว่า เอ่อ ยุง ยุงบักหญ้ามันหลาย อืม มื้อนี้อาบน้ำฝนพู้นเด้ ฝนตกหมดมื้อตาหน่อยโต่ง โต่งน้ำฝนไว้ แล้วก็ เอ่อ ตักเข้าไปในห้องน้ำ ตักไปใส่ถังไว้อาบ อืม อาบน้ำฝนพู้นเด้ น้ำใสนะเนี่ย อืม อาบน้ำฝนนะ อยู่บ้านทุ่ง ยามฝนตก เอ่อ หมดมื้อ ตกแรงแรงจั่งซี้ตาหน่อยก็สิโต่งน้ำไว้ใช้ ไว้ใช้ ไว้อาบ อืม อันนี้ อันนี้ตาหน่อยเอา เอาเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว เต็ม เต็ม เต็มสองถังน้ำอาบใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ก็เหลือไว้ใช้อีก นี่ ก็โต่งไว้ อืม เพราะว่ามันตกหมดมื้อ เดี๋ยวมันก็เต็มเองครับผม น้ำฝนนี่มันสิเย็นพี่น้อง เย็นเย็น มาพี่น้องบัดนี้ ตาหน่อยก็ใส่บักบวบลงไปครับผม ใส่บักบวบลงไป นี่ เนื้อเปื่อยแล้วนะครับ ใส่ผักลงไปครับผม ว้าว หอมมาก นัวๆครับผม ใส่ผักลงไป เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจับกล้องค่าเดียว โอ้ย โอ้ใส่น้ำหลายโพดพี่น้อง โอ้เป็นหยังดอก ตักเอาจะตอนครับผม นี่เห็นบ่ อุ้ย ผักหลาย อ่อมนี่ต้องผักหลายครับผม พวกน่ะเอ็นกรุบกรุบอื้อหือ บวบ พอดีบวบเฮาใส่ไปค่าเดียวเดี๋ยว เพราะว่ามันเดือดเดือดแล้วมันเดี๋ยวมันก็สุกครับผม เรียบร้อยกับเมนู อ่อมเนื้อครับผมอืม หอมหอม กับข้าวแลงแซ่บๆโอเคครับ ปะพี่น้อง กะนี่ล่ะบรรยากาศจั่งซี้อะ เฮาอยู่ทุ่งอยู่ท่าเฮาเฮ็ดกับข้าวกับปลา มันยากเฮาก็หาแนวกินง่ายง่ายครับผม พอดีตาหน่อย เอ่อซื้อของมาตุนไว้แหม เฮาก็มาซอกตู้เย็น อืมในตู้เย็นเฮามีเนื้อมีหมู มีเอ่อ ผักเฮาก็มาดัดแปลงเฮ็ดกับข้าวง่ายง่าย กินแลงครับผมเพราะว่ามัน บ้านเฮามันอยู่ไกล ไกลชุมชน เฮาก็ต้อง เตรียมไว้มื้อใดฝนตกฟ้าร้องจั่งซี้มื้อใดฝนตกแดดออกฟ้าร้องจั่งซี้เราเดินเดินทางลำบากเราก็ต้อง เตรียมของเตรียมหยังไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ